ข้าวข้าวเช้านะทุกคนแต่มันก็เที่ยงกว่าแล้วแหละ ปลาร้าสับ ศรีสงครามค่ะ หน่อไม้ไร่เทือกเขาภูพาน แหนมแหนมเจ้านี้ชอบมากเลยทุกคนเขาไม่หลอกลวงเรื่องใบตองนะ คือใบตองเนี่ย น้อยและเนื้อแหนมเยอะ อืม พริกกาฬสินธุ์โอ้โห กินทีอยู่หลายจังหวัดเหลือเกิน เผ็ด คนลาวเรียกอะไรนะ คนสปปลาวอะ หมักเผ็ด หมักเผ็ดสมชื่อทุกคนอันนี้แหละที่ที่สาว สาวสาววอนกินกับอะไรนะ ข้าวซอย ไปสปปลาวรอบนี้ฉันจะไปกินข้าวซอย อืม